ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมปิศาจนะครับนะ ก็เกมเก่าแล้วนะครับนะ คนไทยสร้างด้วยเป็นไง เทพ เทพ เอาเป็นว่าเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับนะ อือหืออุ้ยมีเลือกระดับความยาก normal หรือ hardcore ดี ระดับเราอะ normal พอ อ๋อก็ รูปแบบการเล่นนะครับน่าจะคล้ายๆกับ อาร์ โอ โอ นี้เลยนะครับนะก็ คนไทยสร้างนะครับนะเป็นงานเก่งปะล่ะ พูดเหมือนกูสร้างเลยชิบหาย เกตแก้วก็พูดนะครับว่า ว้าวนี่น่ะเหรอคฤหาสน์มหาเศรษฐีที่ว่า เออที่นี่แหละ คฤหาสน์ของคุณอัลเบิร์ตโอ้โหอัลเบิร์ต อัลเบิร์ตไหนวะ นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องงั้นหรือการดาพูดนะครับนะชนะเทพก็โอ้โหใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีก ชนะเทพอ่าฮ่าถ่ายคลิปไปยั่วเจ้าพงพัฒน์ดีกว่า เสียดายแทนอยากปอดแหกไม่เข้าเรื่อง มานีบอกแต่แต่ว่า พงพัฒน์เขาไม่สบายนี่ ฮะฉันว่ากลัวผีจนปอดแหกต่างหากล่ะ <laughs> พอเหอะ โอ้โหเสียงแม่งบิ้วเหลือเกิน ปราโมทบอกนี่ เราเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่า เอาแล้วเปิดไป มืดจังเลยอ่ะโอ้สว่างมั้งนะ ที่นี่ดูแปลกๆนะว่าไหม เฮ้ยเสียงมันดังไว้เปล่า จริงด้วย ที่นี่ดูเหมือนยังมีคนอยู่เลยอ่ะ นั่นสิการดาพูด แถมไฟก็ยังใช้ได้แล้วมันมืดยังไงวะ ชนะเทพไม่ดีหรือไงบางที ที่เขาว่ามีผี อาจจะจริงก็ได้มั้ง สถาพรปะ ปิศาจ อุ้ยฟ้าผ่าครับ นี่ เรากลับกันดีกว่าไหม ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ ปวดขี้หรือเปล่าฉฉันอยากกลับแล้ว อะไรวะมึงมึงมาแป๊บเดียวจะกลับแล้วเหรอ งี่เง่านะ ก็แค่ฟ้าผ่านะใช่แค่ฟ้าผ่า จริงสิผมลืมสนิทเลยลืมอะไร ได้ข่าวว่าเย็นวันนี้จะมีพายุเข้าด้วยพายุเขียนผิดนะครับ ถ้าฝนลงแล้วแล้วก็ พวกคุณติดอยู่ที่นี่ยาวแน่ ถ้ายังไงไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูดีกว่านะครับ ไปละอะยางยางยาง ถ้าถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนละ อ้าวไปไหนเอ้ยไปไหน สงสัยมันลืมเก็บผ้าที่ตากไว้นะครับผมเฮ้ย ใครปอแท็กแล้วก็ รีบตามตูดหมอนั่นไปเลยไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละแหมอย่าให้รู้ว่ามึงหนีนะครับ พวกแกล่ะว่าไง ฉันจะเดินดูแถวๆนี้หน่อย ฉันก็อยู่นี่แหละ เจ๋ง โอ้ยเหลือห้าคน ซึ่งคนมันเยอะกว่า อาร์ โอ นี้นะครับ อาร์ โอ นี้คนมันน้อยใช่ไหมประมาณสี่คน ที่ไปบ้านทับที่ไปบ้านผีกันล่าท้าผีอะไรอย่างงี้ แผนที่ ห้องโถงห้องน้ำห้องครัว ห้องคนรับใช้ห้องรับประทานอาหารห้องนั่งเล่นส่วนหลังบ้าน ตอนนี้เราอยู่ห้องโถงหรือเปล่า นะดูดิ มันเป็นโถงกว้างๆอย่างนี้นะครับนะอุ้ย คนไทยแม่งทำดีเว้ย เสียงบรรยากาศมาเต็มเลยอะ ปราโมท อืม เราไม่ควรมาที่นี่เลยอะกลับไปดิกลับไปได้ปะ ดูเหมือนฝนกำลังจะตกอ้าว เกม อาร์ โอ นี้ ประตูเปิดไม่ได้เพราะมันถูกล็อกแต่อันนี้หนีไม่ได้เพราะฝนตก What the fuck มึงผ่ามึงผ่าฝนไม่ได้เหรอ ห้องอะไรอะ สำรวจก่อนสำรวจสำรวจ สำรวจสำรวจ ปิศาจเกมนี้จะหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ งั้นเรา เตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะโดนมันย่ำยีกันดีกว่าโอ้โหดูพูดเขาสิทุเรศทุเรศ อะไรอะ ปะปะปะแล้วทำไมมันเป็นทางอย่างนี้เนี่ย ห้องครัวหรือเปล่าห้องครัวแน่เลย หนังสือพิมพ์ ปั๊บ มีพ่อแม่ลูก จบ อ้า เสียงผู้ผู้หญิงนี่ ไปดูกันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ The Fat The Fat มา The Fat มาเฮ้ยมีจานแตกด้วยเก็บจานได้ปะ อ้าวไม่ได้อะ แม่นึกว่าจะเหมือน อาร์ โอ นี้ ทำไมมึงวิ่งเร็วขนาดนั้นวะเฮ้ยปาโมดเฮ้ยปาโมดนี่เรานี่หว่าเมื่อกี้ใครวะ ชิบหายลืมชื่อ อ้าวหายหมดเลย หายจ้อย ถึงกับแดกจุดเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยู่ ห้องโถง ขึ้นไปได้ปะ เย็ด มีเสียงเดินด้วย รายละเอียดใช้ได้ ถือว่าทำดีอยู่แผนที่ ห้องโถงห้องเลน่าห้องทำงานห้องสมุด ห้องเก็บของห้องอัลเบิร์ตแมรี่
ฮ่องกงพุทธรีโทนะ
เอ่อตรงนี้ไปได้ปะไม่ได้ใช่ไหม อ่า ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับเสียงรถไอติมฮะไม่ต้องห่วงไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ประตูล็อก โอ้โหเสียงบรรยากาศแม่งมาเต็ม ประตูล็อก ตรงนี้ไปได้ปะ ไอ้เชี่ยเสียงอะไรอ่ะ มันนี่ ชื่อพ่อแม่ใครป่าวะเนี่ยมานี่ ป๊าบคราบเลือดงั้นหรือ และอะไรกระพริบกระพริบนี่ ผ้าเช็ดหน้าแม่มาแบบเดียวกันเลย มาเช็ดคราบเลือดสินะ ป๊าบคราบเลือดผ้าเช็ดหน้าถูกใช้กูจะพากทำไมวะเนี่ย โอ้โห นี่มัน ซาดาโกะหรือเปล่าเอ่ย เหมือนจะใช่นะ เอาเถอะเอาเถอะมามามา เอาเฮ้ย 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 ตกใจ เมื่อกี้เอ เปลี่ยนหน้าไม่ได้นะตกใจตกใจไปหน่อย นิดนึงนิดนึง ไหนสำรวจเนี่ยตู้ชั้นหนังสือมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี เคลียร์ อุ้ย save ก่อนดีกว่าวะ save ทับไฟล์เก่าแล้วกัน save เยี่ยสิ่งของ โอ้โหว่างเปล่าอุ้ยเสียงน่ากลัววะตึง ตึง ปะ ประตูล็อก โอ้ ประตูล็อกอุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ เพื่อ ไปเถอะ ไปที่อื่นกันดีกว่า โอ้โหเสียงเดิน มันบิ้วซะเหลือเกินไอ้พ่อมึงสิ้นไอ้สัตว์เอ้ยมาเป็นชุดเลยโทษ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  อุ้ยอะไรวะนะเมื่อกี้ แม่งเอ้ยขาวจั๊วเลยอะ กะหล่ำปีชิมิเคอะ ตกใจตกใจ ประตูดูมันจะติดอะไรบางอย่าง นี่ต้องไปทางนี้ใช่ไหม นี่ต้องไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไป ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า save ก่อนนะกัน save ทับไฟล์เก่า ไปเลยเฮ้ยพ่อมึงเอ้ยเชี่ยเอ้ยประตูล็อกประตูล็อกโอ้ยเสียง แสบแก้วหูค่ะ What the fuck man มันจะออกมาใช่ไหมเราต้องวิ่งลงไป มาเตรียมแผนละ สาม สองหนึ่งมาเลยมึงมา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 หมานี่ โอ้โหห้องน้ำห้องน้ำเปล่าเนี่ยห้องน้ำแล้วกูจะไปทางไหนกูจะไปทางไหนทางนี้ กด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  เฮ้ย อีเสียงอะไรอะวิทยุอะนะ เฮ้ยมันไปแล้วไปชักโครกได้ปะ เว้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยทิ้งของอะไรให้ด้วยอะ ปะ เอาเบิร์ดโน้ต คืออะไรเอ่ยอ้าว มันบันทึกใช่ไหม ด็อกเตอร์อัลเบิร์ตสิบห้าสิงหาคมพศสองสี่ตุ้ยสองห้าสี่แปด ลูกสาวของผมจากไปแล้วผมคิดว่าผมควรทำอะไรสักอย่าง ผมไม่อยากจะฝังศพเธอเลยให้ตายสิ เธอควรจะเป็นฝ่ายที่ฝังศพผมก่อน ผมได้แต่โทษพระเจ้าว่าทำไมกัน ช่างน่าเศร้าซะเหลือเกิน
โหยหาความรักความเมตตา
ก๊อกน้ำที่มีน้ำไหลตลอดเวลา อือฮึแล้วไงต่อเอ่ย ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่างโอ้โหติดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพ่อมึงสิ้น แล้วมึงโอ้อยู่ข้างหลังตายสิคะ เฮ้ยป้าป้า มึงมาได้ยังไงวะนะ จำไว้เราจะไม่มาเราจะไม่เข้าห้องน้ำเดิม เราจะไม่เข้าเราจะไม่เราจะไม่เข้าแบบเมื่อกี้อีก เพราะเราจะโดนเล่นโอเคตอนนี้ save ไปก่อน เช็คป๊าบน้ำไหลตลอดเวลา แล้วก็ save อีกระแวงไปทั่ว มันโคตร hardcore เลยแล้วนี่อะไรอะ เทปบันทึกเสียง ไหนสู้ไหนดูดิ อือหือน่ากลัวจังเลยเสียงหนึ่งสิงหาคมพศสองห้าห้าห้า เวลาทุ่มสิบห้านาทีนี่มันรับนี่มันบ้าอะไรกันนะปิศาจนั่น เรื่องทั้งหมดเป็นความจริงให้ตายเถอะ จะไม่รู้จะพูดยังไงดีมันเหลือเชื่อมากๆ ปิศาจนั่นมันไล่ล่าฉันตลอด มีสองทางที่ทำให้หลุดพ้นจากมันได้แอบในตู้เสื้อผ้าซะไม่ก็ใต้โต๊ะ เลย save ก่อน เดี๋ยวเจอประเด็น เฮ้ยทางนี้ไปได้ ห้องโถงนี่ว่ะ เอาละ โอ้ย แม่งเอ้ยซาดาโกะหรือเปล่าวะน่ะ แล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย ตอนนี้เรามีอะไร ไม่มีมีแต่บันทึก ใช่ไหม โอ้ยขนตูดลุกค่ะ save พยายามพูดปลุกใจตัวเองกลัวกลัวเหมือนกันนะเนี่ย กลัวเหมือนกันนะเนี่ย save อย่ามาเลยครับโอ้ยเสียวสันหลัง ประตูล็อก ตะเอ๋ ประตูล็อก โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยแม่งล็อกทุกบานเลยเนี่ย อะไรอะ แล้วใครทิ้งอะไรไว้อีกเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยภาพเก่านี่ว่ะ เฮ้ย แล้วอะไรกระพริบตรง ตู้หนังสืออะ ตู้เก็บหนังสือโอ้โหไม่รู้เหรอเนี่ยว่าเป็นตู้อะไร เอาเบิร์ดโน้ตเฮ้ยได้อีกแล้วแล้วก็ที่คั่นหนังสือ โอเคโอ้โห save ไปดูบันทึกก่อน ลูกสาวของผมอาการป่วยหนักขึ้นทุกที ไม่ว่าผมจะจ่ายเงินจ้างหมอที่ดีที่สุดในโลกมาเพื่อรักษาเธอ แต่ก็มีแต่ก็มิอาจช่วยให้อาการของเธอดีขึ้นเลย โอ้ช่างน่าเศร้าจริงๆนะครับผม สงสารดอกเตอร์อัลเบิร์ตจริงๆเลย สิ่งของเรามีที่คั่นหนังสือ มีเลขด้วยโอ้โหจะใบ้หวยไปเนี่ย เกมไทยมันต้องมีใบ้หวยไทยแน่ๆมันต้องมีใบ้หวย อย่ามาเลยดิครับ save ก่อนกลัว อันนี้ไม่มา ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ประตูล็อก ที่คั่นหนังสือมีตัวเลขอยู่ใช่ไหม save ก่อน โทษทีนะครับที่ต้อง save บ่อยๆ ผมกลัวตายฮะ save ก่อน สัตว์ ตกใจจริงๆเลยเกลียดเสียงขึ้นมัน เกลียดเสียงเครื่องเครื่องบันทึกเสียงจริงๆดังฟืดมาเลยนะ เออ ลงดีกว่าเนาะ เสียงรองเท้า กระทบกับพื้น save เฮ้ย save ก่อน อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม Yeah bitch save นี่อย่ามาอย่ามายังยังอันนี้อะไรอะ อ๋อก๊อกน้ำอันนี้เราสำรวจไปแล้วนี่หว่า อ้าวเฮ้ยถูกใช้ได้ไงอะ อือเสียงยังกระชี แล้วไงต่อเอ่ย วิ ตัวเลขอะไรสักอย่าง เอาแล้วไงมันต้องไปไขรหัส save แน่ๆ จังหวะนี้ บอกตรง ว่าแต่ save อยู่ไหนวะ ตอนนี้เรา save ก่อนเนี่ย save อยู่เนี่ย save อยู่เนี่ย นี่อันนี้ห้องโถงใช่ไหม อย่ามานะครับ save โอ้ย แม่งทำไม รู้สึกกดดันกว่า อาร์ โอ โอ นี้อีกนะเนี่ย อันนี้เปิดมาก็เต็ม steam เฮ้ยอะไรอะตรงนั้นอะขาวๆ กระพริบกระพริบ ดูดิ ป๊าบไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจอีกแล้ว ดูเหมือนกล่องนี้ต้องใช้รหัสสำหรับเปิด นี่ไงเรามีแล้วเนี่ยรหัส แป๊บหนึ่งรหัสอะไรวะ ลืม เก้าหกสี่เจ็ดจัดไปชุดใหญ่ไฟพริบ เก้าหกสี่เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ดปั๊บ เปิดได้แล้วอะไรเอ่ยกุญแจห้องครัว แล้วเมื่อกี้เราก็เข้าห้องครัวได้แล้วนะ จะมาทำไมอีกวะ เซฟ กุญแจห้องครัวถูกใช้ โอ้โหและอะไรเต็มเลยเนี่ย อ๋อ ใช้บันทึกเสียงอีกแล้วเหรอ เตรียมใจเตรียมใจต้องเตรียมใจเปิด อยู่ไหนวะ หนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าห้า เวลาทุ่มครึ่งฉันเห็นเจ้าปิศาจสีดำปิดไฟปิดไฟซะ โอ้กูก็เห็นตอนนั้นเหมือนกันตอนเข้าห้องน้ำอะโดนตายเลยนะ อันนี้คือหนังสือพิมพ์เหมือนเดิมเซฟก่อนดีกว่า และนี่คืออะไรเอ่ย กุญแจห้องนั่งเล่น โอ้โหแล้วจะเราจะจุกได้ใช่ไหมเนี่ย จุกจุกโอเค ชิปหายตรงนี้จุกไม่ได้ มันติดไฟอยู่ โอเค ตอนนี้เรามีกุญแจห้องนั่งเล่นแล้ว ชิเมะดูสิ่งของก่อน ไม่มีอะไรพิเศษ กุญแจห้องนั่งเล่นนะ เราก็ต้องไปที่ห้องนั่งเล่น แต่ห้องนั่งเล่นอยู่ไหนวะ ยี่โอ้ยตกใจนึกว่าจะมา โอ้โห โอ้โห มันจะออกมาหรือเปล่าเอ่ยเซฟก่อนดีกว่า อืม เฮ้ยอะไรอะ เก็บมา เอาเบิร์ดโน้ตอีกแล้ว ฉบับที่เท่าไหร่เอ่ยสามหรือเปล่า ด็อกเตอร์อัลเบิร์ตสิบหกสิงหาคมสองห้าสี่แปด หลังจากงานศพของลูกสาวผมผ่านไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยผมรู้สึกเหมือนตัวเองไร้จุดหมายน่าสงสารเขานะครับ เซฟ เป็นเรื่องที่ดราม่าจริงๆนะครับนะ สำหรับคนที่เสียลูกสาวไป นี่อย่าอย่ามา เกลียดเสียงตัวเองว่าอี เซฟอย่า โอ้ย เปียโนโอ้โหไวโอลินมั้งไอสัตว์ อะไรเอ่ย มันเป็นคล้ายๆภาพถ่ายติดวิญญาณเหรอ ฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนนะ ในหนังสือพิมพ์ไง โธ่ทำเป็นลืมไม่ได้ป่าโมด อันนี้อะไรอ่ะ ดูเหมือนกล่องนี้ต้องใช้รหัสสำหรับเปิดรหัสอีกแล้วเหรอโอ้โหจะไปหาจากไหนครับเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นคงจะมีอ่ะ อุ้ยเราแอบใต้โต๊ะได้ ซึ่งพิเศษกว่า อาร์ โอ โอ นี้ อาร์ โอ นี้แอบได้เฉพาะ แอบได้เฉพาะในตู้เนาะอันนี้เอา เอานึกว่าเอาเบิร์ดโน้ต Happy Birthday to you ของใครเอ่ย เอาแล้วไง นี่เราต้องไปหาอีกใช่ไหมเนะ หารหัส เอาเป็นว่า ต้องไปหารหัสก่อนใช่ไหม โอเคจัดไป ว่าแต่รหัสอยู่ไหนวะ โอ้โห save ตลอดเลยเนี่ยระแวงเกิดความระแวงอีตกใจจริงๆเลย นึกว่าจะมาซะแล้ว save ก่อนนี่ ลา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 ไป ก่อนอื่นเราสำรวจห้องครัวดีกว่าเพราะมันใกล้ดีนะครับนะมันใกล้ดี save ปั๊บ แล้วนี้อะไรอะ ไดอารี่ สิบแปดสิงหาคมวันเกิดอัลเบิร์ตยี่สิบสี่กันยายนวันเกิดเลน่า วันเกิดแมรี่ เอาไปทำไมวะเนี่ย เฮ้ย มันอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ ไอ้รหัสอะรหัสรหัสเปิดไอ้นั่นรหัสรหัสเปิดใช่ไหมรหัสเปิดเซฟแน่ๆวันเกิดใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในนี้ หาที่จดแป๊บเรียบร้อย มาเราจะไปลองเปิดกัน save ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความแน่ใจ สิบแปดสิงหาเราจะตีเลขอือหืออยากจะไปหวยไอ้บ้า มีการตีลงตีเลขด้วยสิบแปดสิงหา สิบแปด กับศูนย์แปดใช่ไหม ใช่ป่าววะ ส่วนยี่สิบสี่กันยา กันยาเดือนที่เท่าไหร่วะ กันยาเดือนที่เก้าก็ต้องเป็นศูนย์เก้าใช่ไหม ส่วนมกราใครๆก็รู้ครับผมเดือนที่หนึ่งไงเนาะ สิงหาเดือนที่แปดไปไข save กัน save ก่อนดีกว่าวะตอนนี้ เฮ้ย แต่ผมว่าลูกสาวน่าจะเป็นคนที่สำคัญที่สุด นะครับนะซึ่งอาจจะเป็นวันเกิดลูกสาวก็เป็นได้ อ่ะปะ save ก่อน โอ้โห มันเก่งซะเหลือเกิน โอ้โหทางยาว ไอ้พ่อมึงสิ้นไอ้สัตว์เอ๋ยโอ้โหโอ้ยอย่าพุ่งอู้อู้อู้อุ้ยไอ้ยาอู้แน่จริงมาแน่จริงมาแน่จริงมาสิยังไงกับผมครับยังไงกับผมยังไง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 ยังยังไงอย่างนี้แน่นอนอย่างนี้แน่นอน Come on baby come on come on โอเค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 ไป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  let's go let's go โอเค thank you man oh fuck holy fucking shit it's a dinosaur Jesus Christ what the fuck what the fuck what the fuck ปิดไฟปิดไฟ แอบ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  มันจะเจอกูเปล่าเนี่ย โอ้ยไปละ yeah ฮะไอ้โง่ Happy birthday to you เกือบละ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วนิดเดียว เกือบโดนมันกินแล้ว เราลองของอัลเบิร์ตก่อนไหม หนึ่งแปด ศูนย์แปด ไม่ใช่ ของเลน่า ซึ่งเป็นลูกของอัลเบิร์ต สอง สี่ศูนย์ เก้า เฮ้ย จัดไปได้แล้วกุญแจห้องเก็บของ ว่าแต่ห้องเก็บของอยู่ไหนวะ save ก่อน ห้องเก็บของอยู่ไหนเอ่ยคงไม่ใช่อยู่ในเปียโนหรอกเนาะ โอ้ย save เป็นระยะระยะ ห้องเก็บของห้องเก็บของอยู่ไหนครับห้องเก็บของครับเสียงเอื่อยๆ เราดูแผนที่กันก่อนไหม เราดูแผนที่กันก่อนดีกว่าเนาะ มาห้องเก็บของอยู่ไหนวะเฮ้ย ห้องโถงห้องนั่งเล่น เฮ้ยห้องเก็บของ อยู่ไหนวะอยู่อยู่ชั้นสองแน่เลย เราต้องขึ้นไปชั้นสองอีกกันเนี่ยให้ตายเถอะ โอ้มา ปั๊บห้องเก็บของเจอแล้ว เดินไปสุดซอยแล้วก็เลี้ยวขวา มันจะตามมาปะวะเฮ้ย save ก่อน โอ้โห เอ้ยเย่ได้แล้ว ห้องเก็บของทำไมของมันเยอะขนาดนี้ save save เพื่อความชัวร์ โอ้ย อะไรเนี่ย เอาเพื่อ ทำอะไรอะโอ้ช่างแม่ง น้ำมันไฟแช็ก เอามาทำไรเอ่ย มันต้องมีไฟแช็กใช่ไหม กรงเหล็กที่ถูกเชือกผูกไว้ โอ้โหไม่บอกนี่คงไม่รู้ นี่คืออะไรเอ่ยเสียงเหมือนไปต่อยตู้เขาทำไมแล้วเฮ้ยนี่นี่ อะอ้าวเฮ้ย กุญแจห้องเลน่าอ้าวลูกสาวอัลเบิร์ต ต้องหาแล้วต้องหาไฟแช็กมาเผานี่ใช่ไหม แหมง่ายซะเหลือเกิน ดีแล้วง่ายๆอย่างนี้จะได้จบเร็วๆไม่เหมือนไม่เหมือน อาร์ โอ นี้ แม่งปริศนายากจนต้องค้นเน็ตเลย ห้องเลน่าอยู่ไหนวะ โอ้โหอยู่ตั้งไกลแป๊บนึง เดินไปไปเจอห้อง ไปเจอทางเดินยาวๆแล้วก็เลี้ยวลงมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายตามนั้นหรือเปล่าเอ่ย อ๋อไม่ใช่นี่หว่าโอ้กูอะไรของกูเนี่ย ทำเหมือนรู้ดี เอ๊ะไม่ตามยังไม่มีใครมานะครับนะแอบซาดาโกะ อือหือยิ่งละยิ่งเล่นยิ่งระแวง เฮ้ยพ่อมึง กูจะไปหลบยังไงแล้วมาสักขนาดนั้นพ่อเป็นตำรวจแล้วครับตั้งด่านสักขนาดนั้น มาดิ มึงมาดิ มึง เอ้าทำไมไม่มาวะทีนี้ โอ้ คำหยาบเยอะไปนิดโทษทีครับผม มึงมา ประตูล็อกไม่ใช่ตรงนี้ เซฟแล้ว ไอ้ โอ้โห เซฟ กุญแจห้องไรน่าถูกใช้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ตุ๊กตาหมีเต็มไปหมดเลยอะ ห้องทำงานแล้วมาอยู่ห้องเลน่าได้ยังไง สงสัยซะเหลือเกิน อันนี้เอาเบิร์ดโน้ตเอามาอ่าน โอ้ยฉบับที่ห้าเลยเหรอ ฉบับที่สี่อยู่ไหนเอ่ย ด็อกเตอร์อัลเบิร์ตหกธันวาคมสองห้าสี่แปด ผมค้นพบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมาก มันเป็นตัวอ่อนเพศเมียผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่มันพยายามจะสื่อสารกับผม เอาแล้วไงอัลเบิร์ตไปเก็บเอเลี่ยนมาเหรอ โอ้ย ก็เป็นว่าก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะแล้วมาต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับนะซึ่งคลิปหน้าอาจจะไปที่ทำงานของอัลเบิร์ตก็ได้นะครับนะอาจไปเจอตัวอะไรสักอย่างอย่างที่ในโน้ตบอกก็ได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับผม